โอ้โหเป็นไงครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะฮะ อันนี้สะพานอะไรครับคุณปฏิวัติ
อ๋อตอนนี้สะพานพระรามเก้าเดิมท่านจะเคยเห็นสะพานพระรามเก้าสะพานแขวนนะ ที่ข้างหน้าเป็นตึกสำนักงานใหญ่กสิกรไทยนะฮะ
เออ ครับ
ราชบูรณะ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ
เออ เปลี่ยนแปลงเยอะเลยเนี่ย ด้านบนก็เป็นรถไฟใช่ไหม หรือสะพาน
รถไฟสะพานน่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่าครับลักษณะนี้หรือไม่ก็เป็นสะพาน
รถไฟฟ้า
ที่ไปพระรามสองหรือเปล่าครับเนี่ยตรงนี้ไม่แน่ใจนะเราไม่ตามไม่ทันจริงๆความเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เราไม่แน่ใจนะครับ ตามไม่ทันนะฮะเพราะ
เพราะฉะนั้นต้องตามเรา
ต้องตามเรานะครับเรา
ใน YouTube ใน Face ใน
ครับผม
Timeline ใน Facebook ว่าเราอัปเดตวันนี้มาดูงานนะครับดูสิ
อ่า
ความเปลี่ยนแปลง
เห็นไหมฮะ โอ้โห ดูเสาสิครับ
ความอมตะในการสร้างแล้วก็อยู่ชั่วกับชั่วกันนะครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ทุบทิ้งกันนะครับ อยู่เป็นร้อยปีพันปีก็ไม่แน่นะฮะ
แน่นอนครับนี่คือ tower crane ครับ
โอ้โห
ข้างล่างเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวจะโฟกัสไป
เดี๋ยวให้ดูให้ดูนะฮะ
นะฮะ
ให้ดู
ติดต่อปฏิวัติกำจัดภัยอสังหาริมทรัพย์และก็โค้ด
ครับผม วัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับ
โท
โทร 0912288006 นะฮะ
รปฏิวัติกำจัดภัย 09864742 หันซ้ายไปนิดหนึ่งสอง
ครับครับ
ตอนนี้เห็น tower crane กำลังก่อสร้างดูสิความอลังการแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนู้น
นี่ โอ้โหความอลังการแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ที่เราบอกเบอร์ท่านนะครับ เราไม่ได้ขายสะพานนี้นะครับ
เขาไม่ได้ขายเราจะได้รู้ว่าพินันทนาการพิเศษว่าเราเดินทางไปไหนเก็บตก
เก็บตกเก็บตก
ไปไว้ใน YouTube เราว่านี่คือความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย
ครับสะพานพระรามเก้า
น่าจะเป็นคลิปเดียวในประเทศไทยมั้งที่คุณ เข้าไปดูในช่อง YouTube ของเราแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงดูสิ
โอ้โห
tower crane สะพานแขวน ในบริษัทอะไรเนี่ยชอการช่างมาฮะหรือบริษัท
โอ้โหชอกันช่างครับ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูป้ายก่อนอ๋อชอการช่างฮะนี่ครับ
ครับ ชอกันช่างฮะ
เนี่ยท่านส่องไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาส่องไป tower crane สูงเสาสะพานคู่นี่กำลังตั้งเนี่ย
ครับผม
ทางนี้ท่านลองส่องมานิดนึง
เห็นนะฮะ
tower crane บนสูงๆน่ะ
เนอ โอ้โห
เราอยู่บนสะพานพระรามเก้านะครับ
ครับผมเห็นนะฮะ
ปฏิวัติอสังหาริมทรัพย์ปฏิวัติ
โอ้โห
เครื่องมือจากเครื่องจักรเครื่องมือก่อสร้าง
เครื่องจักรเครื่องมือก่อสร้างนะฮะ
อุปกรณ์ทุกชนิดซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อเราได้เลย
ครับผม
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยปฏิวัติแอมเวย์ครับจากเครื่อง
ปฏิวัติแอมเวย์นะโค้ชการตลาดแอมเวย์เอา ดูให้ดู
ดูเรือขนส่งสินค้าไปนะขนทรายครับเนี่ย
เห็นไหมฮะ ขนทรายใช่ไหม
ขนทรายครับลำเลียงทรายดินหรือวัตถุพวกมันพวกอะไรต่างๆนี่แหละครับ
โอ้โห การเกษตรทั้งหลาย
การเกษตรต่างๆนะครับดูสิดินทราย
ครับผม โอ้โหนี่ครับ
ท่านจะได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าเรา ตั้งใจ
ออกเดินทาง
เดินทางๆจริง
ถ่ายทำจริงๆ
ๆ ครับเนี่ย
ออกภาคสนามเลย
ลงมานิดหน่อยสวย
นั่นๆๆ
เครื่องจักรใหญ่ๆ
เครื่องจักรใหญ่ๆนะฮะ
Machinery
โอ้โห
ดูดิโอ้โหเสาสูงมากอลังการนะ
อลังการงานสร้างนะฮะ
ท่านดูคลิปนี้ท่านเหมือนว่าท่านอยู่บ้านท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงกรุงเทพอภินันทนาการจากเรา
ครับผม
ปฏิวัติอสังหาริมทรัพย์และโค้ชวัชริการตลาดออนไลน์ติดต่อติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
คนละแชร์2แชร์3แชร์ครับ
โอเค
ลงสะพานนะครับ
ลงแล้วตอนนี้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ